ค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ ฝนตกหนักกว่า 5 ชั่วโมงค่ะทำให้น้ำนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ พันตำรวจโทจารินพัฒน์ทองแดง ผู้บังคับการตำรวจหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ได้สั่งการให้ชกตำรวจตระเวนชายแดน 445 พร้อมกับอสอำเภอเบตง กู้ภัยมุสลิมเบตง เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองกุนุงจุนองนะคะ หลังจากมีฝนตกหนักนานกว่า 5 ชั่วโมงทำให้น้ำในคลองเอ่อล้น เข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่นั่นค่ะ โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกผูกติดกับต้นไม้ เดินฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็เชี่ยวกราด ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จึงสามารถนำคนที่ติดอยู่ภายในบ้านนะคะ ซึ่งมีทั้งผู้สูงอายุเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงออกมาได้ค่ะ ส่วนอีกจุดก็คือบริเวณถนนจันทรโรไทยน้ำในคลองเบตงนะคะ ก็ได้เอ่อล้นเข้าท่วมถนน และชาวบ้านอีก2หลัง ทางสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเบตง พร้อมกับปภ.เทศบาลเมืองเบตง ก็ได้นำรถน้ำออกช่วยชาวบ้าน ล้างคราบดินโคลนที่มากับน้ำแล้วก็ล้างดินโคลนที่ติดอยู่ตามถนนหนทางหลังน้ำลดค่ะ พร้อมกับเร่งทำการสำรวจจำนวนบ้านเรือนประชาชน ริมคลองที่ถูกน้ำท่วม เพื่อจะได้เข้าช่วยเหลือในเบื้องต้นค่ะ
ค่ะเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าติดตามในเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดเนี่ยในเรื่องของข้อมูลจากทางส่วนราชการ อันนี้คือสำคัญมากๆเลย เพราะว่าบางทีเราจะได้อัปเดตหรือว่าต้องการความช่วยเหลือยังไงก็สามารถที่จะติดต่อประสานในส่วนของหน่วยงานต่างๆได้นะคะ